Honda Civic เอฟ ดี ครับ ขวัญใจของลูกค้า ตัวนี้เป็น Minor Change แล้วนะครับ กระจังหน้า Minor นะ ตัวล้อเนี่ยดูดอกยางครับ ตัดภาพมาเลยนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราก็จะมาไล่ดูซอกประตูก่อนนะครับ ประตูมีการไขหรือเปล่าน็อตเดิมไหมนะครับ คันนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะ ไม่เคยถอด ไม่เคยไขเลย สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ แจ็ค เจ เอ พี นะครับ กับรายการนิพพานรถมือสอง วันนี้มากับ Honda Civic เอฟ ดี ครับ ขวัญใจของลูกค้า เอฟ ซี ของเรานะครับ ก็คือจะเป็นโฉมนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปรีวิวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเจ้า Honda Civic เอฟ ดี ของเรากันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูภายนอกก่อนนะครับสำหรับภายนอกก็คือ Civic เอฟ ดี คันนี้เนี่ยสิ่งที่มีเพิ่มมาที่เราเห็นก็คือด้านหน้ากลับกลายเป็นว่าสเกิร์ตคันนี้มีแล้วมาแล้วรอบคันเลยนะครับ แล้วก็มีตัวล้อมาให้ด้วยล้อผมไม่รู้ว่าเรียกว่าลายอะไรนะ คล้ายๆแกมไลท์นะยี่ห้อไอตัวลายเขาเรียกว่าแกมไลท์อะไรที่อย่างเดี๋ยวลูกค้าไม่มั่นใจลองไปหาข้อมูลใน Google ดูอีกทีหนึ่งนะครับสเกิร์ตสวยไฟหน้าใสปิ๊งนะครับตัวนี้เป็น minor change แล้วนะครับกระจังหน้า minor นะตัวล้อเนี่ยดูดอกยางครับลึกๆเลยนะครับไม่เล่นมุกนะมันคมนะเล่นหลายรอบแล้วนะครับตัวยางเป็นปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับส่วนตัวล้อเองเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเก็บงานให้นะครับเหลือติดค้างไว้ตรงนี้นิดหน่อยนะครับก็จะเป็นสีมันจะดูไอ้นี่นิดนึง ถลอกหน่อยนะครับก็แล้วก็คราบขี้เกลือของเวลาเราซีลยางเนี้ยมันก็จะมีคราบพวกนี้ขึ้นมานะครับกระจกข้างนะครับไม่มีไฟเลี้ยวนะตัวนี้เป็นตัว S นะครับมีไฟแก้มมาให้นะครับสเกิร์ตข้างมาสวยๆกาบประตูสวยงามนะครับมือจับนะครับไม่มีโครเมียมนะก็แต่ตัวยางต่างๆนะครับเราเรียบร้อยแล้วนี่คิ้วหลังคาสวยนะคิ้วรีดน้ำสวยนะครับมือจับเสียเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้สีเราเก็บมาหมดแล้ว สภาพสีสวยมากนะครับไม่ต้องมาหาคำติใดๆนะสวยอยู่แล้วไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะครับโลโก้ทุกอย่างครบหมดมีเซ็นเซอร์มาให้อีกสองจุดมีสเกิร์ตหลังมาให้ด้วยนะครับในส่วนของภายนอกนะ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับดูแล้วเราก็จะเห็นว่าคันนี้มันสวยเพราะเราย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราเก็บสีหมดแล้วนะครับสเกิร์ตรอบคันสวยมีสเกิร์ตมาให้ด้วยไปติดเองเป็นหมื่นเราแถมให้ไปเลยนะครับสำหรับภายนอกนะครับสวยๆแบบนี้เลยคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างกันหน่อยนะครับว่าคันนี้โครงสร้างมีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมหรือเปล่าเราไปดูดีกว่าครับ อันแน่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อนะครับตัดภาพมาเลยนะครับคราวนี้นะครับเราเปิดมาเราก็จะดูทุกครั้งนะครับเราก็จะมาไล่ดูซอกประตูก่อนนะครับประตูมีการไขหรือเปล่าน็อตเดิมไหมนะครับประตูมีการไขหรือเปล่าน็อตเดิมไหมตรงนี้คือเขาเรียกน็อตเดิมนะในรูก็ต้องไม่ต้องมีรอยไขด้านนอกก็ต้องไม่มีรอยรอยไขนะครับสติ๊กเกอร์นะครับอยู่บนสีนะ สีมีการพ่นมาหรือเปล่ามีการชนซับมาหรือเปล่าดึงดูนะครับเม็ดสวย นะครับนี่สวยเลยสีเทายิ่งเห็นง่ายนะ หลังคาไม่มีการพลิกคว่ำนะครับ โอเค ดูด้านหลังกันต่อนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจคันนี้นะผมเปิดให้ดูหมดเลยนะครับว่าลูกค้าจะได้สบายใจเผื่อนะครับจะอยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมาเราสกรีนให้แล้วทุกจุดไม่ต้องกลัวนะครับว่ารถจะมีรอยนะเราเก็บสีให้หมดแล้วนะครับ เม็ดต่างๆอยู่ครบนะครับสะโพกฝั่งนี้ไม่มีการชนเข้ามานะ โอเคบอดี้เดิมหมดนะครับ เผื่อใครที่กำลังสนใจอีกอีกนิดนึงแล้วกันถ้าสมมติว่าเอออยากจะดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวเราให้เซลล์วิดีโอคอลคุยให้นะครับแล้วก็เปิดให้ดูในจุดที่เอ่ออาจจะ ไม่ได้ถ่ายเก็บไปให้นะ หรือดูไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวให้เซลล์วิดีโอคอลเข้าไปให้ดูอีกทีนึงเพื่อความสบายใจนะครับคราวนี้เราเปิดมาที่ด้านท้ายนะครับสิ่งแรกที่ผมมองคือซอกซับต่างๆสติ๊กเกอร์พวกนี้มันอยู่เดิมหมดนะครับไม่มีการพ่นสีทับ นะซับเดิมหมดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยดูฝั่งนี้หน่อย นี่เห็นไหมสติ๊กเกอร์เดิม อยู่ครบหมดต่อมานะครับคราวนี้มันเดิมแล้วแต่เรามาดูหน่อยฝาท้ายมันมีการพ่นสีมาหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ คันนี้มันมีถอดฝามาบางๆนะไหนเราสังเกตจากหัวน็อตเนี่ยครับมีการถอดมาบางๆนะแล้วก็ฝาท้ายผมสังเกตได้ว่ามันมีการพ่นสีมาเล็กน้อยนะครับ แต่คราวนี้เราก็จะไปไล่กลับดูว่าเฮ้ย พูดกันแบบภาษาแมนๆนะ มึงพ่นสีมาเนี่ย มึงชนหรือเปล่านะครับคราวนี้เราจะดูว่ามันชนลึกไหมนะครับเราย้อนกลับมาดูในส่วนของ body ตัวรถนิดนึงคราวนี้ในซอกนี้มันเดิมไหมนะครับซึ่งตอนนี้เราผมมองตรงนี้ผมรู้ว่าสีมันด้านๆเดิมๆนะครับมันไม่เงานะเราก็ย้อนกลับมาดูใต้ข้างในฝั่งของตัวถังตรงท้ายนิดนึงนะครับเราจะมองกลับมาที่ฝั่งนี้นะ กล้องมองเห็นไหมเนี่ยครับตรงเนี้ยเราสังเกตมันจะเป็นสีเทาสีเหมือนสีเขาเรียกว่าสีเปลือกไข่นะครับจะต้องเป็นสีเปลือกไข่นะ ถ้าเกิดมันมีการชนเนี่ยมันจะมีการทำสีมาเหมือนสีตัวสีตัวรถนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสีเดิมเป็น paint code เดิมสำหรับใครนะครับที่เออเขาเรียกว่าเปิดตัวรถหรือว่าได้ดูคลิปเวลาเราเปิดพรมตัวรถเนี่ยเราจะเห็นพื้นรถเนี่ยมีการโป๊สีเป็นสีเปลือกไข่ทั้งคันเลยนะครับอันนั้นมันคือการสีเดิมๆถ้ามีการเก็บสีตัวรถมาเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะถูกพ่นสีทับหมดท้ายกันชนนี้ก็เป็นสีเดิมหมดนะครับมันหมายความว่าไม่เคยมีการชนท้ายเข้ามาลึกนะในส่วนฝาท้ายมันอาจจะเป็นเรื่องของข้อสันนิษฐานว่าเวลารถชนเข้ามาอาจจะเป็นรถกระบะโดนในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็ ฝากระโปรงมีการบุบเล็กน้อยก็เลยมีการทำสีมานะครับถ้ามันชนเข้าตรงนี้เข้า body ตัว หลุมยางอะไหล่ก็จะมีการพ่นสีเก็บงานนะครับอันนี้คือเดิมนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่ในส่วนของประตูคนนั่งนิดนึง นะครับตอนนี้เราเปิดมานะครับเราก็มาดูก่อนนี่พวกนี้เดิมหมด นะครับเม็ดเดิมอยู่ครบนะ ครบๆเลยนะครับ แผ่นเพจของ Honda นะครับตัวนี้ ไม่มีจัดไฟแนนซ์ไม่ได้สำหรับใครที่ซื้อสดก็กังวลก็ซื้อไฟแนนซ์ถ้าเผื่อดูรถไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครดูเป็นดูเป็นอยู่แล้วก็อย่างนี้ก็รู้อยู่แล้ว นะคราวนี้เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้นิดนึงปึ๊บ สะโพกหลังซ้ายนะครับเม็ดเดิมอยู่ครบหมด นะ เห็นไหม ครบๆเลย นะครับ body หลัง body ซ้าย body ขวาเปิดให้ดูหมดแล้วนะครับในส่วนของ body เม็ดอาร์คต่างๆครบเรียงสวยหมดเลยด้านหลังอาจจะอธิบายเยอะนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้มันมีการแกะฝาท้ายมานะครับแต่ก็สบายใจได้เรายืนยันในส่วนของโครงสร้างหลักเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อแล้วกันนะครับว่ามีการชนไม่ชนไปดูครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านหน้านะครับผมเปิดฝากระโปรงขึ้นมาสิ่งที่ผมเห็นและสะดุดตาอย่างมากที่สุดเลยคือตัวแผ่นแบ็คไลท์นี่อยู่ในสภาพที่ดีมากๆส่วนใหญ่บางทีจะมีร่องรอยก่อนการถอดเยอะพอสมควรนะครับอาจจะมีการเรื่องของ maintenance เป็นเรื่องเป็นบ้างนะแต่คันนี้เนี่ยสภาพสวยมากนะครับสิ่งเซอร์ไพรส์ที่สองที่ผมเปิดมาเลยคือคันนี้นะครับฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยไขเลยส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆอ่ะหน้าน่าจะเคยถอดบ้างนะครับหลังอาจจะไม่ต้องถอดคันนี้ฝากระโปรงเดิมเลยแสดงว่าด้านหน้าไม่เคยเกิดการอุบัติเหตุใดๆเลยไม่มีการเฉี่ยวไม่มีการชนเลยนะครับคราวนี้เนี่ยตัวซับต่างๆในห้องเครื่องเนี่ยผมก็ไล่ดูให้หมดแล้วนะครับ สภาพเดิมหมดเลยเป็น body เดิมนะครับด้านในเนี่ยเดิมหมดพูดง่ายๆคือหัวเนี่ยหัวเดิมเลยมีคันนี้มีแค่ถอดฝาท้ายทำสีอย่างเดียวที่เหลือเดิมหมดนะครับเพราะว่าพอไม่มันเดิมจริงแล้วถ้าสมมติว่ามีการแกะผมก็จะไล่มาให้ดูพวกนี้นะว่าสติกเกอร์พวกนี้มันอยู่ครบหมดคันนี้สติกเกอร์มันเดิมมันอยู่ครบหมดอยู่แล้วแต่ผมมองไปที่ตัวน็อตเนี่ยมันไม่มีการถอดนะครับมันทำให้เราสบายใจได้ว่าคันนี้ ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ซื้อคันนี้รับประกันเหมือนเดิมครับโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารดูสภาพแล้วก็ดู option ต่างๆของคันนี้กันครับเดี๋ยวดูกันครับ นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็ตามมาตรฐานของ Civic เอฟ ดี ทั่วไปก็คือ option Airbit นะครับวิทยุแบบฝังนะครับแต่คันนี้พวงมาลัยมี multifunction มาให้ปรับวิทยุได้ปรับเครื่องเสียงได้มีระบบความปลอดภัย Airbag คู่นะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีเทาทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับสำหรับการนั่งก็อย่างที่หลายๆคลิปที่สาธิตไปก็คือการนั่งเขาค่อนข้างจะนั่งเหมือนแบบรถเก๋งแบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงกระจกข้างนะครับปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วยนะครับสภาพดีมากๆนะครับคอนโซลต่างๆไม่มีรอยเลยนะครับเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันต่อนะครับว่าการนั่งเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงไปครับ เปิดมาด้านหลังอู้เปิดมาอย่างนี้เห็นแล้วสบายใจเนาะ เบาะสวยมากนะครับสภาพดีมากไม่ว่าจะเป็นด้านหลังเบาะคนขับเบาะคนนั่งนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับสภาพผนังเบาะเบาะต่างๆสภาพสวยจริงๆลักษณะการนั่งก็สะดวกสบายนี่ ก็ถ้านั่งหลวมๆสามคน ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนนั่งกลางเปิดมามีที่วางแก้วพร้อมนะครับนั่งต่างจังหวัดก็พอดีหัวติดกับตัว หัวหมอนเลยนะครับไม่ต้องแบบเอนไปเยอะอะไรเงี้ยถือว่าสะดวกสบายใช้ได้เลยครับสภาพภายในผ้าหลังคาต่างโคตรใหม่ไม่เชื่อลองมาดูด้วยตัวเองได้นะครับแต่ผม confirm ว่าถ้ามาดูแล้วไม่ใหม่เดี๋ยวผมให้ค่ารถกลับบ้านเลยโอเคสำหรับสภาพคันนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่าครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Honda Civic เอฟ ดี นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว S ปี สองพันเก้า Minor Change สีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ราคาพิเศษเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ หก ปีอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็เจ็ดปีอยู่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆนะครับสำหรับใครสนใจนะครับสอบถามข้อมูลมีเบอร์ให้แล้วอยู่ด้านล่างหรือ add ไลน์มาคุยกับเราที่ แอท ไซน์ เจ เอ พี Auto Car ได้เลยนะครับเราเป็นผู้ที่ขาย Civic เอฟ ดี เยอะมากและเรามั่นใจว่าเป็น Product Champion ที่ขายดีที่สุดของเราอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับมั่นใจได้เลยว่ารถพวกนี้เราดูแลและให้ลูกค้าได้ใช้อย่างมีคุณภาพแน่นอนนะครับสำหรับรถคันต่อไปเป็นรถอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปกับเจ้า Civic เอฟ ดี คันนี้กับ Channel นิพพานรถมือสองด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ ผมขอฝากคลิปเก่าๆนะครับไว้ทางด้านขวานี้นะครับจะก็จะมีคลิปรถสวยๆดีๆมารีวิวนะครับเผื่อใครกำลังมองหาหรือว่ากำลังสนใจอยู่เข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้นะครับ